สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ปัตตานีสาขามายอ เป็นหน่วยงานสังกัดกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่เลขที่ 127/3 หมู่ 5 ตำบลลางา อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สามารถเดินทางมาติดต่อได้สะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงได้ มีภารกิจด้านการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเพื่อเป็นรายได้ให้แก่ภาครัฐ จากสินค้าและบริการที่มีเหตุผลความจำเป็นเฉพาะอย่าง รวมถึงตรวจสอบการป้องกันและปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. 2560 มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 7 อำเภอได้แก่ 1 อำเภอมายอ 2 อำเภอยะหริ่ง 3 อำเภอปะนาเระ 4 อำเภอสายบุรี 5 อำเภอไม้แก่น 6 อำเภอกะพ้อ และ 7 อำเภอทุ่งยางแดง เปิดให้บริการประชาชนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางมาสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะ มีป้ายบอกทางมายังสำนักงานตามเส้นทางหลักๆอย่างชัดเจน สรรพสามิตพื้นที่ปัตตานีสาขามายอ ได้ปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาขอรับบริการอย่างเท่าเทียมทุกเพศทุกวัยทุกสถานภาพ ภายในบริเวณสำนักงานมีสถานที่จอดรถที่สะดวกแบ่งสัดส่วนสำหรับผู้มาติดต่อและเจ้าหน้าที่ มีป้ายบ่งบอกไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะจุดจอดรถผู้พิการ สตรีมีครรภ์และคนชรา มีป้ายบอกตำแหน่งพื้นที่ให้บริการและได้จัดให้มีทางลาดสำหรับผู้พิการ กริ่งขอความช่วยเหลือ มีป้ายหรือสัญลักษณ์แจ้งเตือนตามจุดต่างๆที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน ป้ายแสดงอัตราค่าธรรมเนียมการขอใบอนุญาต และป้ายระยะเวลาแล้วเสร็จของการให้บริการ ได้จัดทำเคาน์เตอร์เพื่อให้รถเข็นผู้พิการสามารถเข้าจอดได้ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีแถบเตือนระวังพื้นที่ต่างระดับ มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีการบริการชา กาแฟ น้ำดื่ม แว่นตา แมส มีที่พักคอย สัญญาณ Wi-Fi มีห้องละหมาด ห้องน้ำสำหรับบริการประชาชนสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีระบบบัตรคิวไว้คอยบริการเพื่อความเป็นธรรม มีจุดคัดกรองแนะนำก่อนเข้ารับบริการ มีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวก มีการกำหนดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่โดยเฉพาะ และพื้นที่สีเขียวเป็นจุดพักผ่อนภายนอกอาคาร สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ปัตตานีสาขามายอ ได้ยกระดับมาตรฐานการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเต็มขีดความสามารถ มีการเว้นระยะห่าง มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อและใส่แมสขณะบริการ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการและสตรีมีครรภ์ มีทางลาด วีลแชร์ ห้องน้ำผู้พิการ มีสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ ที่นั่งสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ ที่จอดรถผู้พิการ มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวจัดสถานที่เพื่อเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้มาขอรับบริการ มีมาตรการในการลดใช้พลังงานไฟฟ้าได้แก่ ปิด ปรับ ปลด เปลี่ยน ส่วนด้านน้ำมันเชื้อเพลิง มีการตรวจสอบเส้นทางและวางแผนการเดินทางก่อนออกเดินทาง ทุกครั้งหมั่นตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่ดีและปกติอยู่เป็นประจำ มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการหรือปัญหาในการให้บริการ โดยใช้แบบสำรวจความต้องการและความคาดหวัง การรับฟังความคิดเห็นจากการสัมภาษณ์ณสถานที่ตรวจแนะนำร้านค้าและจากการออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ งานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีการคัดกรองผู้รับบริการก่อนเข้ารับบริการ มีระบบบัตรคิว มีผังภาพและป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการ มีคู่มือประชาชน มีจุดให้บริการแบบ One Stop Service มีช่องบริการพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีระบบการแจ้งเตือนและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ มีมุมให้คำปรึกษาและรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ มีการจัดตั้งคณะทำงานการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน มีการต่อยอดนวัตกรรมเดิมที่ใช้อยู่เดิมมาปรับปรุง เปลี่ยนรูปแบบจากโปรแกรม Excel ให้อยู่ในรูปแบบของ Google Sheet มีแผนบริหารความต่อเนื่องเพื่อรองรับกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง โดยให้สามารถบริการออกใบอนุญาตโดยใช้ Mobile Office และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่าน Facebook ของสำนักงาน สำนักงานมีการสำรวจอัตรากำลังเพื่อให้เพียงพอต่อปริมาณงานและผู้รับบริการเป็นประจำทุกปี มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้เจ้าหน้าที่ดำเนินงานแทนกันได้ เพื่อสนับสนุนในช่วงพักกลางวันและช่วงที่มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก มีระบบจัดเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย โดยมีระบบงานที่เกี่ยวข้องและสำคัญ 3 ระบบงานคือ 1. ระบบสารสนเทศหลักของกรมสรรพสามิต 2. ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดเก็บภาษีและการปราบปราม และ 3. ระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่มีป้ายชื่อแสดงตัวตนขณะปฏิบัติงาน มีการแจกนามบัตรไว้สำหรับติดต่อกลับ มีการจัดให้บริการทางออนไลน์ด้วยการยื่นคำขอ นัดเข้ารับการให้บริการล่วงหน้าทางไลน์ มีการรับชำระค่าธรรมเนียมที่หลากหลายแบบสังคมไร้เงินสด เช่น การสแกน QR Code ของทุกธนาคาร มีการใช้ระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริการประชาชน โดยผู้รับบริการไม่ต้องกรอกข้อมูลและจะจัดเก็บข้อมูลจากผู้รับบริการเพื่อใช้บริการครั้งต่อไป จากผลการสำรวจในแต่ละเดือน ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจมากกว่า80%มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนหลากหลายช่องทาง เช่น ผู้รับเรื่องร้องเรียนหากมีปัญหาสามารถแจ้งเจ้าพนักงานสรรพสามิตได้ทันที เพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาให้ยุติโดยเร็ว มีแผนบริหารความต่อเนื่องในด้านต่างๆ เช่น ถังดับเพลิง เจ้าหน้าที่ได้รับการฝึกอบรมและซ้อมดับเพลิงขั้นต้น รวมถึงการอพยพหนีไฟ มีระบบฐานข้อมูลที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศจากกรมสรรพสามิต การเชื่อมโยงข้อมูลผ่านบุคคลอิเล็กทรอนิกส์ Linkage Center โดยไม่มีการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มารับบริการ มีการทำแบบสำรวจความพึงพอใจผ่านเว็บไซต์ edsurvey.excise.go.th หรือ QR Code สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ปัตตานีสาขามายอยกระดับการให้บริการโดยการใช้ระบบสารสนเทศ ปรับปรุงงานบริการ สามารถลดระยะเวลาขั้นตอนและค่าใช้จ่ายของผู้รับบริการได้อย่างเป็นรูปธรรม เพิ่มช่องทางให้บริการผ่านทางออนไลน์ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการตามนโยบายของกรมสรรพสามิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อความทันสมัย โปร่งใส ซื่อสัตย์ มีมาตรฐานแก่ผู้รับบริการต่อไป